พี่ลินลิง คนแบบนี้ คบไม่ได้ ก็ปล่อยเขาไป การฝึกฝนร่างกายทั้ง9อาณาจักร กล้าที่จะเพิกเฉยตอนนายน้อยหรอ เจ้ารู้ไหมว่า ข้าเป็นใคร และผลจะตามมาจะเป็นเช่นไร ถ้าเจ้าทำอะไรกับข้า ข้าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าโคตรเหง้าของเจ้ามาจากไหน ลินลิงไอ้ตัวเล็ก เพิ่งกลับมา ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก ไอ้ยะ อย่าหอย หญิงสวยที่อยู่ข้างหลังเจ้า ส่งเธอมาให้ข้า ส่วนเจ้าใส่หัวไปเลย สมาชิกทุกคนในตระกูลลินของเจ้า ไม่เลือกการปฏิบัติ และไม่รังแกผู้อื่นไม่ใช่หรือ เมื่อเจ้าทำให้ข้าโกรธ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ขอบเขตการฝึกที่9จะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร ฐานทั้งห้า เกิดมาคู่กันชั่วกับประวัติศาสตร์ อย่าเข้ามา จะกล้าที่จะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าจะสำเร็จ เหมือนพ่อเหมือนลูก ตระกูลชั่วร้ายของลินเฉิน จริงๆไม่รู้ว่าการอยู่เป็นกลุ่มคืออะไร 8ตระกูลลิน เตาเหลาลินจุน โชคไม่ดีที่เป็นพ่อของคนที่เจ้ากำลังจะทำร้าย ลินหลิงอย่าทำร้ายปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้ ท่านผู้เฒ่า พูดถูก เหมือนพ่อเหมือนลูกกันจริงๆ ลินหลิง เจ้ากล้าดูถูกข้าหรือ ข้าบอกเจ้าแล้ว การฆ่าเพื่อนร่วมสายเลือด และดูหมิ่นอาวุโส ถือเป็นความผิดทางอาญาของตระกูล ถึงเวลานั้น บรรพบุรุษจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ ใช่พ่อ รีบสอนบทเรียนให้ไอ้เกเรคนนี้เร็วเข้า เจ้าพูดอะไรนะ ข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่ได้พูดอะไรเลย แปดปรมาจารย์และนายน้อยลินหลิงดูเหมือนจะขัดแย้งกัน